สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เลยครับ Accsoon Seemo นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยกลายมาเป็น monitor สำหรับตัวกล้องแทนการใช้งานตัว monitor จริงๆ ซึ่งเจ้าตัว Accsoon Seemo ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะทำ live streaming ได้ด้วย หมายความว่าเวลาที่เราใช้งานเราก็จะเอาตัวกล้องต่อกับตัว Accsoon Seemo ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือปล่อย live stream จากโทรศัพท์มือถือของเราได้เลย ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่าเหมาะกับการใช้งานในการถ่ายนอกสถานที่มากๆ คือโดยปกติเองเนี่ยเวลาที่เราจะทำงานวิดีโอนะฮะเราก็จะใช้พวก external monitor แบบนี้เพื่อที่จะช่วยให้เราถ่ายวิดีโอได้สะดวกมากขึ้นมองเห็นภาพได้ชัดเจน แต่ว่าปัญหาของเจ้าตัว monitor แบบนี้เองเนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราใช้งาน 1 ตัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับ อย่างที่ 2 เองเนี่ยก็คือว่าค่าตัวของเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควร ก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเจ้าตัวนี้แทน Accsoon Seemo เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเองเนี่ยนะครับพี่ใหญ่แกะกล่องให้ดูก่อนแล้วกันว่าในอุปกรณ์ของเขาตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเขามีอะไรให้มาบ้างนะฮะอ่ะเดี๋ยวสวิตช์จอมาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้มองเห็นกัน โอเค ตัวกล่องนะฮะต้องบอกว่าแพ็กเกจของเขาทำออกมาดีมากๆ คือแพ็กเกจเนี่ยหยิบออกมาทีแรกเหมือนกับกล่องมือถือ iPhone อะไรประมาณนั้นเลยนะฮะก็แพ็กเกจทำออกมาดูดี แล้วก็เจ้าตัวนี้เองเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์ที่รองรับการทำงานร่วมกับ iOS ก็คือจะเป็น iPhone หรือว่าจะเป็น iPad นะครับต้องบอกว่าตัวนี้ใช้งานได้แค่ iPhone กับ iPad นะฮะส่วนใครที่ใช้เป็น Android เนี่ยนะครับก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นคือเป็น Accsoon M1 ตัวนั้นจะใช้กับ Android พูดถึงแบรนด์ Accsoon กันก่อนนิดนึงละกันเผื่อใครที่ยังไม่คุ้นเคย หรือว่าชื่อยังไม่คุ้นหูนะครับ ก็ต้องบอกว่า Accsoon เองเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ทำอุปกรณ์ส่งสัญญาณวิดีโอไร้สาย หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่า Wireless HDMI เนี่ยแหละนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมเจ้าหนึ่งนะครับอ่ะงั้นเรามาดูในอุปกรณ์ตัวนี้เลยว่าในกล่องของเขามีอะไรมาบ้างนะครับ เวลาที่เราแกะออกมาเองเนี่ยนะครับ ก็จะเจอกับอันนี้ก่อนเลยคู่มือนะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะฮะคู่มือนี่รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีตัว อุปกรณ์ของเขาก็คือเจ้าตัวนี้แหละนะฮะ Accsoon Seemo ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมาเล่าอุปกรณ์ให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาเองเนี่ยก็จะมีตัวนี้เป็นตัวอะแดปเตอร์เอาไว้ติดกับตัวกล้องเป็น Hot Shoe Adapter นะครับเอาไว้ติดเข้าไปที่ตัวกล้องของเรา แล้วก็จะมีเป็นสายนะครับให้มา 2 เส้น เส้นหนึ่งก็จะเป็นสาย Lightning นะตัวนี้จะเป็นสาย Lightning นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น USB-C เอาไว้ต่อเข้ากับตัว Accsoon ของเรา อันนี้คือสายเส้นแรก สายเส้นที่ 2 เองเนี่ยนะครับก็จะเป็น ตัวสาย USB-C to USB-C เนาะเห็นไหมมันจะเป็น USB-C 2 ด้านนะครับ ก็คือด้านนี้ก็จะเอาไว้ต่อเข้ากับตัวเครื่อง แล้วก็ด้านนี้เอาไว้ต่อกับอุปกรณ์ที่ใช้ USB-C ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นพวกตระกูล iPad นะครับ ใครที่ใช้ ipad Pro เป็นพอร์ต USB-C แล้วเนี่ยก็ใช้เป็นสายเส้นนี้ได้ กับอีกหนึ่งอันที่แถมมาให้ก็จะเป็นตัว หกเหลี่ยมนะฮะเอาไว้ไขพวกตัวอะแดปเตอร์ตรงเนี้ยนะครับ คือถ้าเกิดใช้ไปนานๆแล้วน็อตมันคลายหรือว่ามันหลวมเนี่ยเราก็ใช้เจ้าหกเหลี่ยมตัวเนี้ยไขเข้าไปได้นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Accsoon ของเราว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงมันมีอะไรมาบ้างนะครับ เอากล่องออกไปก่อนเนาะ อ่ะนะฮะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลย ต้องบอกว่าวัสดุเองเนี่ยเป็นพลาสติกนะ แต่ว่าดูดีเลยนะฮะ finishing ทำออกมางานเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่สวิตช์มาอันนี้ดีกว่าเราจะได้เห็นเขาชัดๆเนาะนะครับ แล้วก็อ่ะโอเค ตรงนี้นะฮะหน้าตาของตัวเครื่องเองเนี่ยเวลาที่เรา หยิบขึ้นมาจะใช้งานเนี่ยนะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นที่หนีบโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสังเกตครับเวลาที่จะใช้งานเนี่ยมันสะดวกตรงที่ว่าเรายืดออกมานะครับ เอาโทรศัพท์มือถือของเรามาวางนะครับอ่ะนี่วางแบบนี้เห็นไหมฮะพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวล็อกมันจะเด้งลงมาเลย พี่ใหญ่ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคือโดยปกติพอเราเอาโทรศัพท์มือถือมาวางปุ๊บเนี่ยมันจะกดเจ้าปุ่มตัวนี้ นะฮะพอเรากดปุ่มนี้ปุ๊บตัวล็อกเขาก็จะลงมาให้ เพราะฉะนั้นมันสะดวกมากๆ คือแค่เอาโทรศัพท์มือถือมาแปะปึ้งลงไปหนีบอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะฮะสำหรับตัววางโทรศัพท์มือถือ ส่วนด้านล่างเองเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับการไขเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่เขาให้มาก็ไขเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบกับ hot shoe ของตัวกล้องนะฮะ ด้านข้างนะครับ มาดูที่ด้านข้างของเขากันบ้าง ด้านข้างเองเนี่ยอันแรกนะครับ ฝั่งทางเนี้ยก็จะเป็น HDMI in นะฮะ ตัวนี้เป็น HDMI Type A นะ เป็นหัวใหญ่นะครับ ก็เอาไว้เอาสัญญาณเข้านะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น USB-C นะฮะ เป็นตัวจ่ายไฟนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขาใช้งานเนี่ยเขาจะใช้งานคู่กับแบตเตอรี่ของตัว โซนี่นะฮะ คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าไม่ใช่แบตเตอรี่ของ Sony สักทีเดียว แต่ว่าเป็นแบตเตอรี่มาตรฐาน Sony แล้วกัน ก็คือแบตเตอรี่ NPF นะครับ ซึ่งเขาสามารถจะจ่ายไฟออกมาตรงนี้ได้ แล้วก็เอาไปชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ อย่างพวกตัวไมโครโฟน หรือว่าจะเป็นการชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Accsoon Seemo ตัวเนี้ยมันไม่สามารถแบบชาร์จโทรศัพท์ไป แล้วก็ใช้งานตัวอุปกรณ์ไปได้นะครับ เพราะว่าเขาจะต้องใช้พอร์ตตัว Lightning หรือว่า USB-C อันเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้แบบประเภทอะไรล่ะ แทน power bank แล้วกันเรียกว่าแบบนั้นนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวสวิตช์ on off นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม on off ของเขานะครับ ให้ดูมุมนี้จะได้มองเห็นถนัดถนัดตัว on off แล้วก็ช่อง video out นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ส่วนด้านหลังของเขาก็จะเป็นตัว รางสำหรับใส่แบตเตอรี่ ตัวแบตเตอรี่ที่ใช้เองเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ในซีรีส์ของ NPF นะฮะก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานของ Sony เขานะฮะอย่างตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นตัว NPF 750 คือจริงๆเนี่ยนะฮะ แบตเตอรี่ในซีรีส์นี้เขาจะมี 3 ไซส์หรือว่า 3 เบอร์ ก็คือจะมีเป็น 550 มีเป็น 750 แล้วก็ 970 ยิ่งเบอร์สูงขึ้นเนี่ยนะครับความจุของแบตเตอรี่ก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะจ่ายไฟได้นานขึ้น แต่ข้อเสียหรือว่าสิ่งที่จะต้องแลกกลับมาก็คือในเรื่องของขนาดของตัวแบตเตอรี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาด้วย เวลาที่เราจะใช้งานเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะปลดแบตเตอรี่เราก็กดปุ่มข้างๆตรงนี้นะฮะก็จะมีปุ่มตัวนี้ให้เรากด เราก็กดตัวนี้ออกไปแล้วก็สามารถจะถอดแบตเตอรี่ออกมาได้นะครับ ซึ่งในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยเวลาที่เราใช้งานเราจะใช้เจ้าตัว seemo ตัวนี้กับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Accsoon C ตัวโทรศัพท์มือถือที่รองรับการใช้งานคู่กับเจ้าตัว Accsoon Seemo ตัวนี้นะฮะก็จะมีตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไป ส่วนในฝั่งของ iPad เองเนี่ยใช้งานได้ตั้งแต่ iPad Gen 6 ขึ้นไป หรือจะเป็น iPad Pro อันนี้ใช้งานได้หมดนะครับ แล้วก็ iPad Air Gen 3 ขึ้นไป รวมถึงถ้าเป็น iPad mini ก็จะเป็น iPad mini Gen 5 ขึ้นไปนะครับ ในเรื่องของวิดีโอครับตัววิดีโอที่ Accsoon Seemo เนี่ยเขาสามารถ Input ก็คือรองรับได้แล้วก็ Output ออกมาได้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอความละเอียดอยู่ที่ 1080p 60 เฟรม per sec อันนี้คือสูงสุดที่เขารองรับแล้วก็ Output ออกมาได้ครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเจ้าตัว Accsoon Seemo ตัวนี้เราก็เอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดตัวเครื่องครับ ซึ่งข้างๆของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไฟ status บอกเป็นสีเขียวว่าตอนนี้เปิดอยู่ แล้วก็จะมีไฟของแบตเตอรี่บอกด้วยนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น 4 ดวงถ้าแบตเตอรี่เต็มนะฮะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไฟ HDMI ถ้าเราเสียบ HDMI เข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีไฟ HDMI บอกขึ้นมาว่าตอนนี้มีสัญญาณ HDMI เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเราจะใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ เราก็เอาโทรศัพท์มือถือมาหนีบเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กดล็อกไปได้เลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวพี่ใหญ่จะใช้งานกับ iPad ซึ่งเวลาที่เราใช้งานกับ iPad เนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดออกมาได้ครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะฮะนี่ตัวนี้ของเขานะครับ ก็ เวลาที่เราจะใช้งานกับ iPad เนี่ยเราสามารถจะถอดฝั่งของตัวหนีบโทรศัพท์มือถือเนี่ยออกมาได้แล้วก็ดันออกมาอย่างนี้เขาก็จะถอดออกมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เองเนี่ยเราก็เก็บไว้ได้เลย เพราะว่าเราจะใช้งานกับ iPad นะฮะจริงๆเนี่ยทาง Accsoon เขามีอุปกรณ์เสริมที่เอาไว้ยึดกับตัว iPad ขายแยกต่างหากด้วยใครที่จะใช้กับ iPad เป็นหลักก็อาจจะสั่งซื้ออุปกรณ์เสริมตัวนั้นมาก็ได้นะครับอ่ะพอถอดออกมาแล้วเนี่ยตัวเครื่องจริงๆจะเหลืออยู่แค่นี้เองนะครับเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าด้านหนึ่งก็จะเป็น HDMI ตรงนี้เนาะเราก็เอา HDMI จากตัวกล้องนะฮะตัวกล้องที่พี่ใหญ่ใช้อยู่เนี่ยจะเป็นตัว Panasonic GH6 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งเป็นความละเอียดของวิดีโอเป็น Full High Def นะฮะที่ 25p นะครับ ซึ่งก็เป็นความละเอียดที่ใช้งานกันทั่ว ๆ ไป โอเค พอเราเสียบ HDMI ฝั่งนี้แล้วนะครับ ตรงเนี้ยเขาจะมีไฟ HDMI ขึ้นมาจางๆนะฮะ แล้วก็ในฝั่งอีกด้านหนึ่ง เราก็จะเอาไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเอาไปเสียบกับตัว iPad ที่เราจะใช้งานตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็นสาย USB พี่ใหญ่ใช้เป็นหัว USB-C เพราะว่าตัวนี้เป็น ipad Pro นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ใช้งานกับพวกiPhone ก็ใช้เป็นหัว Lightning ไปนะครับเดี๋ยวพี่ใหญ่เอาอันนี้ออกก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับ เวลาที่เราเสียบเข้าไปเราก็เสียบพอร์ตเข้าไปตรงๆได้เลย ส่วนแอปพลิเคชันที่ใช้นะฮะอย่างที่บอกก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Accsoon See นะฮะเวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เลือก monitor นะครับพอกด monitor เองเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวเขาก็จะมีภาพขึ้นมาให้นะฮะให้ดูว่าอันนี้คือภาพจริงๆนะครับ ภาพจริงๆ ตอนนี้วางกล้องเอาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่ใช้งานตัวแอปพลิเคชันนะฮะ คือโดยปกติเนี่ยเป็น monitor มันก็จะเปิดขึ้นมา แล้วก็เราสามารถจะดูภาพเป็น monitor แบบนี้ได้อยู่แล้ว หรือด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ แถบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการเช็คภาพต่างๆนะฮะ ส่วนด้านล่างเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวบอกว่าตอนนี้สัญญาณวิดีโอที่เข้ามา video input ที่เข้ามาเนี่ยนะครับเป็น 1080p 25 frame per sec นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว encode นะครับ การเข้ารหัสเนี่ยก็จะเป็น H.264 ตัวแบตเตอรี่ของ iPad นะฮะ ก็คือ iOS แบตเตอรี่เองเนี่ย ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว Record นะครับ ก็จะเป็นตัว Record ว่าตอนนี้เรากดบันทึกไปนานแค่ไหน ถ้าสมมุติว่าพี่ใหญ่กด Record เลย พอกด Record ตรงนี้เห็นไหมฮะเขาก็จะขึ้นมาให้ แล้วเขาก็จะนับเวลาให้ว่าตอนนี้เรา Record ไปเท่าไหร่ รวมถึงว่ามีบอกด้วยว่าความจุนะครับในอุปกรณ์ของเราเนี่ยเหลืออยู่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนฝั่งทางนี้เองก็จะเป็นในเรื่องของตัว Audio นะฮะว่าตอนนี้เสียงเข้ามาเป็น 48K นะ เป็น 16 บิต แล้วก็การบันทึกเสียงก็จะเป็นแบบ AAC นะครับ แล้วก็เราสามารถจะปรับวิดีโอ bitrate ตัวนี้ได้ ซึ่งวิดีโอ bitrate สูงสุดที่สามารถตั้งได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ตอนนี้มัน record อยู่นะครับ มันตั้งไม่ได้ พี่ใหญ่กด stop ไปก่อนโทษทีนะฮะ เราสามารถตั้งได้สูงสุดเนี่ยนะครับเป็น 30 เมกะบิต per sec นะฮะ ตัวนี้เป็น bitrate แล้วก็เราสามารถที่จะปรับตรงนี้นะฮะ ปรับหน้าจอด้านบนเนี่ยนะฮะว่าเราจะใช้งานอันไหนไม่ใช้งานอันไหน สมมติว่าอ่ะพี่ใหญ่ไม่ใช้งานเมนูนี้ปิดออกไปเห็นไหมฮะ ตัวข้างบนตรงนี้ก็จะหายไปละนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เอาไว้เลือกเปิดปิดได้นะครับ ว่าจะให้โชว์เมนูไหนไม่โชว์เมนูไหน ในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Record นะฮะกับปุ่ม Live ซึ่งอย่างที่บอกว่าเจ้าตัว Accsoon Seemo ตัวเนี้ยมันสามารถกด Live ได้ด้วย เวลาที่เราจะใช้งานนะครับ เรากดปุ่ม Live ขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกว่าเราจะไลฟ์ไปออกที่อะไร จะเป็น Custom ตั้งเองหรือว่าจะเป็น YouTube นะครับเป็น Facebook แล้วก็เป็น Biu อันนี้น่าจะเป็นของจีนเขาเนาะนะฮะก็อ่ะสมมุติเราตั้งเป็น Facebook นะครับเขาก็จะให้เราใส่ตัว Stream Code ตัวนี้ครับ ซึ่ง Stream Code เนี่ยเวลาที่เราจะ live streaming เราก็ต้องไป Copy ตัว Stream Code มาก่อนแล้วก็มาใส่ในนี้ หลังจากนั้นเราค่อยกด Go Live ซึ่งตรงเนี้ยเราเลือกได้นะฮะก็จะมีเป็น config 2 config 3 นะครับ คือเราสามารถจะตั้งค่าเรื่องหน้าไว้ได้ว่าจะเป็น 1 2 3 ก็ไม่ต้องมานั่งตั้งใหม่ แล้วก็ด้านบนของเขาครับ ด้านบนตรงนี้ monitor ที่เป็นแบบ professional ทำอะไรได้ ตัวนี้มีให้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ใส่ฟังก์ชันมาให้ค่อนข้างครบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ Gray Scale สังเกตว่าสีของภาพก็จะกลายเป็นขาวดำนะฮะ เอาไว้ปรับได้นะครับ เลือกเป็น Gray Scale หรือว่าจะเป็นตัวนี้จะเป็น RGB นะครับ RGB เนี่ยโดยปกติเราสามารถตั้งได้จากตรงนี้คือทุกเมนูของเขาด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับด้านบนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้จากตัว Setup ตัวนี้ครับนี่เฟืองรูปเฟืองข้างๆตรงนี้นะอย่าง RGB เนี่ยเราก็เลือกได้ครับว่าจะเป็น green นะครับอ่ะพี่ใหญ่กดอันนี้ดีกว่าไวกว่านะฮะเป็น green หรือว่าเป็น blue นะครับเนี่ยขออภัยรูปบังใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว เอารูปออกก่อนเอาจอเล็กออกก่อนอ่ะโอเค จะได้ดูเต็มจอนะฮะเป็น red นะครับเป็น green เป็น blue เนี่ยเราสามารถตั้งได้ คือทุกเมนูด้านบนเนี่ยจะมีรูปเฟืองตรงเนี้ยเมนูตัวนี้ให้เอาไว้สำหรับการ setup หรือว่าการตั้งค่าต่างๆนะครับ อย่างต่อมาเองนะฮะ ก็จะเป็น histogram นะครับ อย่าง histogram เนี่ยเวลาที่เราเปิดเข้ามานะครับ ในส่วนของ histogram ตรงนี้เห็นไหมฮะ เราเลือกได้ด้วยครับว่าจะเป็นตัว Luma นะฮะ เป็นแบบ RGB นะฮะ หรือว่าจะเป็นผสมก็คือทั้งค่าความสว่างแล้วก็ค่าสีนะฮะ เลือกขนาดได้ด้วยว่าจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่ รวมถึงว่าเลือกตำแหน่งได้ครับว่าจะเอาไปวางไว้ตรงไหนนะฮะ มี opacity ให้ด้วยว่าจะให้ไอตัว histogram ของเราเนี่ยมันมีความเข้มมากน้อยแค่ไหน จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับอย่างทุกอันตรงเนี้ยเราสามารถเปิดพร้อมกันได้ อย่างเห็นไหมฮะ ตัวนี้เปิด RGB ด้วย เปิด histogram ด้วย หรือเปิดอะไรอีกล่ะอ่ะเปิด Zebra อีกอันหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเราสามารถจะสั่งเปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูทีละตัวแล้วกันว่ามันทำอะไรได้นะฮะโอเค ตัวนี้ก็คือเป็นตัว histogram นะฮะต่อมาตัวนี้ครับก็จะเป็น waveform นะ waveform ก็เหมือนกันครับตัว waveform เองเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่า waveform ได้ ทุกอันเนี่ยมันสามารถจะเข้าไปตั้งค่ารายละเอียดได้นะฮะว่าจะให้เป็นยังไงอย่างนี้ waveform เป็นแยก RGB หรือว่าจะเป็นซ้อนกัน หรือว่าจะเป็นค่าความสว่างอย่างเดียว ตัว waveform เองเนี่ยก็โดยปกติพี่ใหญ่ค่อนข้างใช้บ่อยนะ เพราะว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอ เราไม่สามารถที่จะไปเชื่อระบบวัดแสงของตัวกล้องได้แล้ว ปกติก็จะดูตัว waveform เนี่ยเป็นหลัก เพราะว่า waveform ก็จะบอกว่าตรงไหนมันเป็นพื้นที่ส่วนสว่าง ตรงไหนมันจะเป็นพื้นที่ส่วนมืดอย่างอันนี้นะยกตัวอย่างอันนี้เห็นไหมฮะฝั่งทางนี้เองเนี่ยนะครับในโซนตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นส่วนมืดนะครับสังเกตดูเห็นไหม waveform ก็จะตกลงมา แต่ถ้าเป็นส่วนสว่างพื้นที่สีขาวตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ waveform ก็จะดีดขึ้นมา ซึ่งเราบอกได้เลยเรารู้ได้เลยว่าตรงไหน ของภาพที่มันเป็นส่วนมืดส่วนสว่าง แล้วก็สว่างไปมากแค่ไหน หรือว่ามืดไปมากแค่ไหนก็ช่วยในการคุมแสงได้ง่ายขึ้น อันนี้คือประโยชน์ของ Waveform นะครับ ต่อมาครับตัวนี้จะเป็นตัว Peak Focus นะฮะพี่ใหญ่ปิด Waveform ไปก่อน ก็จะเป็นตัวช่วยเอาไว้เวลาที่เราจะดูนะฮะซึ่งโดยปกติเองเนี่ยมันก็สามารถตั้งได้นะฮะว่าจะให้โฟกัสเนี่ยเป็นสีอะไรเห็นไหมครับ เป็น white เป็น red เป็น green หรือว่าจะให้ peaking level คือมันติดมาไวแค่ไหน นะฮะซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถปรับตั้งได้เผื่อเราใช้ในกรณีที่ใช้งานร่วมกับเลนส์ manual เนาะปกติเลนส์ manual เนี่ยเราจะเช็คโฟกัสก็เราก็จะเปิด peaking กับ magnify เนี่ยแหละนะฮะสองอันใช้งานร่วมกัน อันต่อมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว look หรือว่าการใส่ LUT นะฮะเวลาที่เราใช้งานถ่ายเป็น Log นะครับเราสามารถที่จะใส่ตัว LUT เนี่ยนะฮะเข้ามาในภาพของเราได้ก็ช่วยเช็คได้ว่าเวลาที่เราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยไปทำ color grading แล้วภาพออกมาจะเป็นสียังไงตรงเนี้ยเขาก็จะมีให้เลือกนะฮะมีหลายแบบเลยนะครับซึ่งเราสามารถจะเลือกใช้งานได้นะฮะอย่างอันเนี้ยนะฮะที่เห็นก็จะมีเห็นไหมฮะ Canon Log 2 มี Canon C Log 2 นะฮะซึ่งออกมาทั้งเป็นตัว 709 นะครับแล้วก็เป็นพวกของ Red นะครับมีไฟ ARRI มีของ Blackmagic นะฮะมีของ Fujifilm มี GoPro DJI Sony ก็ให้มาครบแหละนะครับมี Panasonic มี เรียกว่าครบแทบทุกยี่ห้อนะฮะตรงเนี้ยนะครับก็มีใส่มาให้เราสามารถสั่งเปิดได้ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Zebra นะฮะ Zebra เองเนี่ยก็เอาไว้เช็คว่าตรงไหนที่แสงมัน over หรือว่ามันสว่างเกินไปนะครับ เราก็สามารถดูได้ว่าตรงไหนในภาพของเราเนี่ยอย่างตรงนี้เห็นไหมฮะตอนนี้พี่ใหญ่ตั้งไว้ที่ 73 คือปกติเนี่ยถ้าเราจะเช็ค over เราจะตั้งไว้ที่100แต่ตอนนี้พี่ใหญ่ปรับแสงมันไม่ได้ over Zebra ก็เลยไม่ขึ้นอ่ะก็ลด Zebra ลงมานะครับ คือนอกจากที่ Zebra เนี่ยเราจะ เช็คแสงนะฮะว่ามัน wash out หรือเปล่าเนี่ยเราเอาไว้เช็ค skin tone ได้ด้วย เช็คสีผิวได้ด้วยว่าตัวผิวของตัวแบบเนี่ยมัน wash out ไหมนะฮะเราก็ตั้งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เอานะครับอย่างอันนี้เห็นไหมฮะพอลดลงมาสักประมาณ 67%เนี่ยตรงส่วนตรงเนี้ยมันจะเริ่มโชว์ขึ้นมาแล้วว่าตรงเนี้ยคือความสว่างอยู่ที่ 67%นะครับแล้วก็ต่อมาครับตรงนี้เมนูอันต่อมาอ่ะเดี๋ยวพี่ใหญ่ปิด Zebra ไปก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น false color นะครับ ซึ่ง false color เองเนี่ยข้างๆ ก็จะบอกครับว่าแต่ละสีเนี่ยมันจะหมายถึงค่าความสว่างของภาพนะฮะมากน้อยแค่ไหน คือภาพเนี่ยมันสว่างมากแค่ไหนก็เราก็ดูตามสีตรงนี้ได้เลยสำหรับตัว false color นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว audio level นะฮะ เอาไว้เช็คเสียงนะครับว่าเสียงเนี่ยจากกล้องเข้ามาหรือเปล่านะฮะซึ่งจริงๆเองเนี่ยอย่างตอนนี้พี่ใหญ่ไม่ได้ปล่อยให้เสียงเข้ามา แต่ว่าโดยปกติมันก็จะมี level bar ตัวนี้วิ่งขึ้นมาให้นะครับว่าตอนนี้เสียงเข้าหรือเปล่า อันต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของ marker ซึ่งตัว marker เนี่ยเราตั้งได้เลยนะครับอย่างแรกจะให้ marker เนี่ยความหนาของเส้น marker มากน้อยแค่ไหน เราตั้งได้ จะให้ marker เป็น กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะเราอันเนี้ยจะเป็น safe marker ก็คือเราจะเล็งเอาไว้ว่าอย่าให้มันเกินนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสัดส่วนนะฮะซึ่งผมมีให้ตั้งเยอะมากเนี่ยมันจะมีสารพัดสเกลเลยเห็นไหมครับ 16 ต่อ 9 15 ต่อ 9 14 ต่อ 9 13 ต่อ 9 ซอยยิบย่อย มี 4 ต่อ 3 มี 1 ต่อ 1 นะครับ ซึ่งเราสามารถจะตั้งเองได้ หรือว่าจริงๆอ่ะเรา customize เองได้ ใส่ตัวเลขไปได้เลยครับว่าเราอยากได้เป็นสเกลหรือว่าสัดส่วนภาพเท่าไหร่นะฮะเนี่ยอ่ะเขาก็จะให้เราตั้งไม่เอาเราไม่ตั้งนะครับ ตั้ง opacity ได้ก็คล้ายๆกันนะฮะคืออย่างที่บอกครับว่าทุกเมนูตรงนี้เราสามารถที่จะปรับตั้งจากค่ารูปเฟืองหรือว่าปุ่ม Setup ตรงนี้ได้ อันถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Distort หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้งานในเวลาที่เราใช้ตัวเลนส์ anamorphic นะฮะเราก็สามารถตั้งค่า desqueeze ได้ว่าเราจะยืดกลับมาที่สัดส่วนเท่าไหร่ รวมถึงว่าแน่นอนครับเขาสามารถจะ custom ได้ เราก็ใส่ตัวเลขได้เลยครับว่าอยากจะใส่เป็นค่าเท่าไหร่ หรือว่าตัวเลนส์ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นเลนส์ตัวคูณเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวเลนส์ anamorphic นะฮะแล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นพวก grid นะฮะพวกเนี้ยเราก็ปรับตั้งได้ คือต้องบอกว่าตัวช่วยของเขาให้มาเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ตัวนี้เองนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นตัว overlay overlay เนี่ยถามว่าเอาไว้ทำอะไร overlay เนี่ยเราสามารถจะเลือกไฟล์ภาพของเรานะครับ เลือกไฟล์ภาพของเราเข้ามาเนี่ยนะฮะ แล้วก็เราสามารถเอามาซ้อนได้ เอามาซ้อนบน monitor ของเราเนี่ยฮะ ภาพมันก็จะมาเป็นอย่างนี้ ตั้ง opacity ได้ว่าอยากจะซ้อนมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจริงๆ ถามว่าเจ้าตัว overlay ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ในกรณีที่บางทีเองเนี่ยเราอยากจะทำ transition จาก footage อันที่ 1 วิดีโออันที่ 1 ไปวิดีโออันที่ 2 แล้วเราอยากจะให้มันซ้อนกันพอดี คือหมายถึงว่าวิดีโออันที่ 1 กับวิดีโออันที่2เนี่ยตำแหน่งวัตถุยังเป็นตำแหน่งเดิม คนยืนอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเองเนี่ยเราก็ใช้ตัว overlay ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยได้ พี่ใหญ่ปิด overlay ไปก่อนนะครับ แล้วก็อันต่อมาครับก็คือ flip นะฮะเอาไว้กลับซ้ายกลับขวาได้ อันนี้เหมือนกับเวลาที่เราส่องกระจกเนาะเวลาที่เราหมุนจอมาหาตัวเองนะครับ ถ้าเกิดงงมันซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายเนี่ยเราก็สั่งกลับด้านแบบนี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นการเปิดปิด Overlay นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิด Overlay แล้วก็อีกอันหนึ่งปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เองเนี่ยจะเป็นการเซฟภาพหรือว่าการ capture หน้าจอ บางทีเราอยากจะเก็บภาพตัวนี้เอาไว้ หรือว่าเอาภาพตัวนี้ส่งไปให้คนอื่นดูว่ามุมกล้องแบบนี้โอเคไหมเฟรมแบบนี้โอเคหรือยังเราก็สามารถกดเซฟแล้วก็ส่งผ่านไลน์ผ่านอะไรก็ได้นะฮะไปให้คนอื่นดูได้ช่วยกันเช็คเฟรมได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเมนูในการช่วยเหลือหรือว่าในแง่ของการใช้งานในตัวแอปพลิเคชันของ Accsoon Seemo นะฮะซึ่งต้องบอกว่า ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยจะสังเกตว่าโอ้โหมันครบมากคือให้มาทุกอย่างเท่าที่ monitor ในงานอาชีพจริงๆเนี่ยควรจะมีก็คือใส่มาให้ครบนะฮะในเรื่องของการใช้งานนะครับนอกจากที่เราจะดู monitor เฉยๆได้เราก็สามารถบันทึกวิดีโอได้อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆฮะว่าเท่าที่ได้ลองบันทึกวิดีโอจากตัว Accsoon Seemo เนี่ยยังไม่เท่ากับพวก monitor แบบนี้นะครับ monitor แบบนี้ก็ยัง เป็นงานที่มันตรงกว่านะก็ต้องบอกว่าแบบนั้นนะครับในแง่ของการเอาไปทำ live streaming ครับเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองมันจะไม่ได้แบบสะดวก 100% เหมือนกับการที่ ใช้อย่างพวก YOLO Box นะฮะเราจะมีปกติเราจะมีกล่อง YOLO Box ที่เอาตัวกล้องต่อเข้ากล่องแล้วก็ live stream ออกไปได้เลยแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับมันจะมีในเรื่องของการที่เราจะต้องไปเอา stream key มาหมายความว่าเราอาจจะต้องมีอุปกรณ์อีกหนึ่งเครื่องที่เข้าไปใน Facebook เข้าไปใน YouTube ของเราแล้วก็ไป Copy ตัว Stream Key มาก่อนก็อาจจะไม่สะดวกตรงนี้นิดหนึ่งเวลาที่เราเริ่มทำ live stream แต่พอเราได้ Stream Key มาแล้วเรากด live stream แล้วเนี่ยเราสามารถจะ move ตัวกล้องไปตรงไหนก็ได้เลยค่อนข้างที่จะสะดวกเพราะว่าเวลาที่เราปล่อยสัญญาณก็คือปล่อยสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือของเราอยู่แล้วตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เองเนี่ยเขาสามารถเอาเสียงออกมาได้ด้วยคือเวลาที่เราใช้งานนะครับเขาเป็น monitor เนี่ย เขาจะใช้ตัวลำโพงของโทรศัพท์มือถือหรือว่าตัวแท็บเล็ตก็คือ iPad ของเราเนี่ยเป็นตัวปล่อยเสียงออกมาได้ด้วยนะฮะคือเราสามารถจะ monitor sound เช็คเสียงได้แต่ในแง่ของการใช้งานจริงๆเนี่ยพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าหาเป็นพวกหูฟังบลูทูธจะสะดวกกว่าในเรื่องของภาพนะฮะเวลาที่ใช้งานทั้งภาพทั้งเสียงเนี่ย มันจะมี delay นิดหนึ่งเดี๋ยวเช็คให้ดูนะครับเดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้นะฮะให้ดูว่า เวลาที่เราขยับมือเข้าไปเห็นไหมฮะสังเกตตัว monitor กล้องตัวนี้ก่อนนะฮะสังเกต monitor กล้องตัวนี้เห็นไหมครับมันจะมีแบบความ delay นิดหนึ่งซึ่งถามว่าซีเรียสไหมสำหรับตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากนักแต่ก็ถือว่ารู้สึกได้นะฮะกับอีกอย่างหนึ่งอันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตก็คือว่าเวลาที่เราใช้งานตัวแบตเตอรี่ใน Accsoon Seemo ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยโอ้โหแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งนี่ใช้งานกันได้แบบ 3-4 ชั่วโมงสบายๆแบตเตอรี่ยังเหลือด้วยแต่ว่าโทรศัพท์มือถือหรือว่าตัวแท็บเล็ตของเราเนี่ยนะฮะจะเป็นตัว limit ละว่าเราสามารถใช้งานเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยได้นานแค่ไหนเพราะว่าโดยปกติเองเท่าที่พี่อยากเอาไปลองใช้งานมาโทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad ของเราก็จะแบตเตอรี่หมดก่อนอันนี้อาจจะเป็นข้อสังเกตนิดหนึ่งสำหรับใครที่เอาไปใช้งานกับอีกอย่างหนึ่งที่ลองใช้งานแล้วเจอก็คือว่าตอนที่ใช้งานอยู่มีคนโทรเข้านะฮะหน้าจอเราก็ตัดไปเลยถ้ามองในแง่ของการใช้งานจริงๆพี่ใหญ่ถือว่าเจ้าตัว Accsoon Seemo ตัวเนี้ยเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่คล่องตัวมากๆในแง่ของการทำวิดีโอคอนเทนต์มีความสะดวกในการใช้งานครับเราสามารถที่จะพกพาไปใช้งานที่ไหนก็ได้แล้วก็แน่นอนแหละหน้าจอโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นตัว iPhone ของเราหรือว่าจะเป็นตัว iPad เนี่ยมันมีความละเอียดกว่าหน้าจอกล้องอยู่แล้วแล้วก็สามารถสู้แสงได้ดีกว่าหน้าจอกล้องของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานแบบ outdoor อยู่กลางแจ้งเนี่ยนะครับ การมองผ่านตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยสะดวกกว่าเยอะ เราวางเฟรมภาพได้ดีกว่าด้วย เพราะว่าหน้าจอใหญ่ขึ้น กับราคาค่าตัวของเขาครับอยู่ที่ 7,200 บาทเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ทำวิดีโอตัวหนึ่งที่ไม่แพง เพราะว่าถ้าเทียบจริงๆ เอาไปเทียบกับพวก external monitor นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว external recorder เลยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าพวกนั้นเองเนี่ยราคาค่าตัวก็อยู่หลักหมื่นเหมือนกัน กับตัวนี้เองเนี่ยนะฮะอยู่ที่ 7,200 บาท แล้วก็เวลาที่เอาไปใช้งานจริงๆนะครับเดี๋ยวพี่จะดึงตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาที่เอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยนะฮะอุปกรณ์เนี่ยมันตัวเล็กๆแค่นี้ แล้วเราก็ต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราเลย ซึ่ง มันสะดวกมากๆ แล้วก็น้ำหนักเบาพกพาได้ง่ายนะฮะ เราก็ไม่ต้องมานั่งห่วงอย่างบางทีเวลาที่เราไปต่างประเทศก็สะดวกกว่าเยอะในแง่ของการที่เราจะพก monitor ไปอีกหนึ่งตัวกับการพกแค่อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ Accsoon Seemo ตัวนี้เอาไปแล้วก็ใช้งานคู่กับโทรศัพท์มือถือของเรา หรือว่าใครไปออกกองที่แบบคนไม่เยอะนะฮะ อย่างเช่นไปถ่ายออกไปถ่ายคนเดียวทำวิดีโอคอนเทนต์คนเดียวทำ vlog คนเดียว การพกอุปกรณ์ไปเยอะๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ หรืออย่างอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เราต้องการความ low profile คือเราไม่อยากให้คนสังเกตว่าเฮ้ยเราทำงานวิดีโอหรือว่าเราถ่ายวิดีโออยู่นะบางทีเนี่ยก็แอบมีความแตกตื่นเหมือนกันว่าเราไปถ่ายวิดีโออะไรอย่างนี้ อุปกรณ์เล็กๆแบบนี้มันช่วยให้เราทำงานได้สะดวกมากขึ้น ก็ฝากเอาไว้แล้วกันครับสำหรับตัว Accsoon Seemo ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ